ครับสวัสดีครับ ท่านพ่อแม่พี่น้องครับ ท่านพี่น้องพ่อแม่ทั้งหลายครับวันนี้ตัวผมทนงชัยเดินทางมาฮอดบ้านขาวัววัดป่าบ้านขาวัว เพิ่นมีการแสดงวัฒนธรรมนี่ครับพี่น้องคณะกลองยาว นกกระบาพาเพิรนนะครับ ซึ่งเป็นคณะกลองยาวที่เป็นตะเบิงอยู่ครับเล่นม่วน ผมได้ถ่ายภาพจับภาพไปเบิ่งเนาะครับ เขาเจ้าอยู่บ้านนกกระบาอำเภอ อำเภอจักรจังหวัดอุดรอำเภอใหม่นะครับอำเภอประจักษ์ศิลปคมเพียง ให้มาแบ่งออกจากหนองหานแบ่งออกจากกุมภาวาเนาะครับมาเป็นประจักษ์ศิลปาคมบ้านนกกระบาเนาะครับ อยู่ใน ติดกับเขตดอนม่วงเนาะครับพี่น้อง ซึ่งที่ธกสตั้งอยู่หั่นแล้วก็เป็นตลาดอยู่หั่นคือนกบ้านนกกระบา คณะกลองยาวเขาเจ้ากระมวลเนาะครับมือมือเมก ก็สิเป็นตำนานในการเล่นตะหน่อยตะหนุ่มแล้วบางทรง ม่วนตัวละครับพี่น้องเขาตาอยู่ เขาเจ้าแสดงเป็นตามประเพณีของหนองหานนะครับ บ้านเขาวัวเป็นบ้านเก่าของหนองหานนะครับ สมัยพระแดงนางไอเนี่ยครับเป็นหมู่บ้านเก่าเมืองเดิมของอุดรธานีนะครับ สมัยตอนหนองหานหล่มนะครับพี่น้องเป็นบ้านเก่าคนคนว่า เขาเอิ้นว่าหนองหานเดิมนะครับพี่น้อง บ่ได้ย้ายมาจากไสนี่ครับตั้งอยู่นี่นะครับอยู่ในหนองหานเดิมครับ เมื่อเรียนเขาเจ้าก็บ่ธรรมดาครับ เขาเจ้าม่วนคักนะครับ มาเบิ่ง มาเบิ่งแม่แม่ออกหลงทิพย์พี่น้อง <laughs> แม่ออกหลงทิพย์ แม่ออกหลงทิพย์ฟ้อนม่วนเนาะ ไม่ออกฟ้อนนะครับไม่ออกฟ้อนม่วน นะ อืม พระวัดป่าเพิ่นก็ได้ออกมาส่องกันนะครับพี่น้อง <laughs> จักไปไปแล้วเว้ย มาเบิ่งไม่ออกฟ้อนพี่น้อง มันเป็นเวทีสลัมนะครับสาวงาม เบิ่งพี่น้องฟ้อนเบิ่งเขาเจ้าฟ้อนแล้วก็เป็นตาฮักนะครับ ม่วนนะครับเป็นตามีความสุขนะครับถือว่าเป็นความสุขอันลื่นล้นนะครับพี่น้องในชีวิตมนุษย์ ในการฟ้อน จังหวะดนตรีก็ให้นะครับ ผู้ผู้บ่ฟ้อนก็นั่งยิ้มทั้งในเต็นท์นะครั พี่น้อง ผู้บ่ฟ้อนก็นั่งยิ้มเนาะครับพี่น้อง มีปั่นข้าวจี่กินนี่ข้างใน อืมพี่น้องครับ หลวงพ่อก็อดทายบ่ได้คือกันเนาะครับ คือว่ามื้อนี้คือว่ามื้อนี้เนาะครับตัวผมทงไส้ มีโอกาสเนาะครับลงตรงหนองหานเนาะครับบ้านผาแดงนางไอ บ้านขางัวนี่เป็นดินแดนอยู่ ติดต่อกันระหว่างประจักษ์ศิลปาคมแล้วก็หนองหานนี่พี่น้องแต่เก่าเป็นหนองหานทุกมื้อก็เป็นหนองหานขางัวพังซ้อนนะครับตำบลพังงัวอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีนะครับแล้วก็อยู่ดันกับบ้านผู้ขา ไสว่าเนาะครับข้ามโคกข้ามโคกไปทางพุ่นฝั่งตะวันตก ข้ามไปใส่ตะวันตกนะครับจังค่อยสิเป็นบ้านผู้ขาอำเภอไชยวาน แล้วก็ เสียงเหนือจังหน่อยก็หนองหานเนาะครับพี่น้องตัวผมอยู่กึ่งกลางเนาะครับ ข้ามผมไปพุ่นยังค่อยเป็นอำเภอส่องดาวแล้วขึ้นภูแล้วครับพี่น้องบัดนี้ครับอันนี้ลงธงพี่น้องลงธงหนองหานเนาะครับมาเบิ่งเศร้าธงหนองหานนะครับบ้านเก่านางไอผาแดงนางไอนะครับ นี่คือบ้านเก่าเนาะครับ ขาวัว ผู้ฟ้อนเนี่ยเพิ่ มัก <laughs> วันดีแล้วพี่น้อง <laughs> ขึ้นจังหวะใหม่แล้วครับ พระเจ้าพี่น้องจังหวัดผู้ไทยมาแล้วครับ